สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับจาก STE iT Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำลูกเล่น บน Facebook กันนะครับ ก็จะเป็นวิธีการใส่กรอบรูป บนโปรไฟล์ในส่วนของ Facebook ของเรากันนะครับ ก็จะเป็นลูกเล่น ที่ให้เราไม่เบื่อใน Facebook กันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นกันนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับเข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook บนมือถือของเรากันได้เลยครับ เมื่อเจอแล้วก็ให้เราทำการคลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เราเข้าไปในหน้าของ โปรไฟล์ของเรากันนะครับ เมื่อเราเข้ามาในหน้าโปรไฟล์ของเราแล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของรูปโปรไฟล์ของเรากันได้เลยครับ เมื่อเลือกในส่วนของรูปโปรไฟล์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่า เพิ่มกรอบรูปกันได้เลยครับ เมื่อเราเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะเข้ามาในหน้าของกรอบรูปของเรากันนะครับ โดยในหน้านี้นะครับ ก็เพื่อนๆนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกในส่วนของกรอบรูปนะครับ ตามที่เราต้องการกันได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมนะครับก็จะเลือกเป็นตามที่ลูกศรชี้กันนะครับ เมื่อเราเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเข้ามาในหน้าของการปรับแต่งในส่วนของ กรอบรูปของเรากันนะครับ เมื่อเราตรวจสอบความเรียบร้อยทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปในส่วนของการบันทึก กรอบรูปโปรไฟล์กันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกในส่วนของบันทึก กรอบรูปโปรไฟล์เสร็จเรียบร้อยครับ ในระบบนะครับก็จะกลับเข้ามาในหน้าของโปรไฟล์ของเรากันนะครับ และก็ในหน้าโปรไฟล์นะครับ ก็จะเห็นเป็นในส่วนของกรอบรูป โปรไฟล์ที่มีกรอบรูปที่เราเพิ่งเลือกมาเมื่อสักครู่นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ และในคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำวิธีการใส่กรอบรูปบนโปรไฟล์ Facebook ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีนะครับ